ลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกอีกกรงโถลงมากอดตรงนกเอียง ไปอีเกียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่า ต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน และทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเรื่อยไป เธอก็เสือฉันก็สิง อันที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ และเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม